นี่รู้หรือยังคะเนี่ยว่าวันบันเทิงเขามี YouTube กันแล้วอะยังไม่ไปกด subscribe อีก ไปค่ะ ไปกด subscribe ได้แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ กลับมาช่วงนี้ต้อนรับเลยดีกว่าค่ะมิวกับกราฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ โอ้โห
เอาเขินเว้ย
ไม่ต้องเขินแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะหวานใจมิวกลัฟด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ทำให้แฮชแท็กของเรานะฮะ
ค่ะ
Mewgulfxวันบันเทิงเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยยังไงฝากแชร์
โอ้ขอบคุณ
ใช่
เยอะๆนะจ๊ะ
มากเลยครับผม
ขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะเพิ่งมาเปิดดูหรือว่าแชร์ต่อกันไปก็ยังแชร์ต่อกันได้อยู่แล้วก็ร่วมพูดคุยแล้วก็ดูกันไปพร้อมกันสดๆแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ฮะ ครับ วันนี้คือวันแรกที่ซีซั่น2 ของ TharnType The Series เนี่ยนะฮะจะออกอากาศ ผู้คุณโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความรัก 7 ปีเนี่ยมันมักจะมีอาถรรพ์ตอนนี้มันเติบโต ตอนนั้นมันเป็นความรักในสมัยเรียน ตอนนี้มันเป็นยัง
ค่ะ
อืม
ไงบ้างใน part ของซีซั่น2ครับ
ก็จะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือตัวละครเนี่ยก็จะมี ความโตมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักในช่วงวัยทำงานครับ
ฮะ มาอะไรอะไรมันก็เติบโตไปพร้อมๆ
ใช่
ใช
กัน
ใช่ครั่บผม
ความรักก็คือเติบโตไปด้วย7 ปีแล้วใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
7 ปีแล้วครับผมก็ทุกๆด้านเลยจะ
มิว
ครับ
โตขึ้นหมดเลย
อืม
ทั้งความดราม่าทั้งเลิฟซีน
โอ้ love scene ต้องโตขึ้นด้วยเหรอ
ทั้ง
love scene ยังไงเหรอคะ love scene ความตอนเรียนกับความทำงานนี่มันต่างกันยังไงเหรอคะ
คือเอาเด็กๆมันยังไม่ค่อยกล้าไง เอาเด็กๆมันต้องมีขอบเขตคุณในวัยเรียนพอโตมันไม่มีขอบเขตมันที่ไหนก็ได้
อ๋อ
advance มากยิ่งขึ้น
ใช่เปล่า
ที่ไหนก็ได้
มีความ advance
advance
ที่ไหนก็ได้เหรอ
advance มากยิ่งขึ้นคือบทมันเข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมที่มิวกำลังจะ
เออ
ใช่
บอก
ใช่ใช่ครับผมก็ถ้า สังเกตว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บนเตียงอยู่ในห้องนอน
คุณกำลังจะบอกว่าความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงระเบียงโรงรถก็ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่
ฮะ
ความรักเอ้
อะไร
ยมันซบกันให้เห็นได้ปะ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ถึงนะ
คือความรักอยู่ที่ไหนก็เกิดขึ้น
อ๋
อ่าใช่
ได้ทุกที่
ใช่ครับผม
อ
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ก็รักกันได้เขาจะสื่อแบบนี้
ใช่ครับ
โอ
แต่ทีนี้นอกเหนือ้จากเรื่องความรัก love scene อะไรต่างๆร้อนเลย
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
เรื่อง love scene อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของดราม่าแล้วก็มีตัวละครหลายๆตัวเข้ามาทำให้ความรักของทั้งสองสั่นคลอนด้วย
ครับผม ใช่
อืม
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดกับ4นักแสดงจาก
จริงป่ะ
เฮ้ย
TharnTypeTheSeries ครับผม
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวของพวกพี่เนี่ยอาจจะน้อยหน่อย
ใช่
พี่จี๊ดกับพี่คงเนี่ยน้อยแต่ว่าจริงๆเขามีนักแสดงเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆซึ่งมันมาอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันมี
ใช่
ใช่
ตัวแปรสำคัญนั่นคือน้องที่เป็นนักแสดงใหม่เข้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็อย่าง ทุกๆคนเนี่ยตัวละครที่แบบเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวละครTharnTypeทุก
อืม
ค่ะ
คนเลยแล้วก็จะมาทำให้แบบเรื่องราวเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นก็คือทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะมีความมีผลต่อเนื้อเรื่องทุกตัวเลย
ครับ มันก็เป็นปกติของความรักอยู่แล้วการที่จะพิสูจน์ความรักว่ารักจริงแค่ไหนมันต้องมีคนใหม่เข้ามาเพื่อพิสูจน์
ครับ อืม ใช่
นะฮะว่าเฮ้ยเราเป็นตัวจริงของกันและกันหรือเปล่า
ใช
หรือจะไป
่
กับคนใหม่
แต่เขาก็ยังคงมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับพี่จี๊ดพี่คงที่ร้านอยู่ดีนะคะ 7 ปีผ่านไปเขาก็ยังไม่ไปไหนกันนะคะคุณ
มี ก็ยังคงอยู่กับร้านเราเนี่ยแหละครับ
เป็นร้านประจำเป็นร้านประจำ
เป็นร้านประจำยินดีค่ะถ้ามีอะไรต่อๆไปก็ต้องอยู่ร้านพี่ต่อนะคะ
ครับ คือต้องบอกเลยครับว่าเราสองคนเนี่ยได้รับเชิญในซีรีส์เรื่องนี้แล้วผมการันตีเลยว่าตอนที่ผมเข้าฉากกับเดียกับน้องทั้งสองคนฉากที่
ค่ะ
love scene เนี่ยผมกับเดียจิกมือกันเลยนะ
เขินจริงเอาจริงๆเขิน
คือ เราไม่เอาเนี้ยขอเมาส์เลยเราไม่เคยเห็นน้องเล่นแบบสดๆในฉาก
ใช
love scene แต่วันนั้นเราในฉากคือเราอยู่ในฉากด้วยไง
่ คือเรานั่งกันอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคุยอยู่เลยว่าเฮ้ยคิวทำไมเขินน่ะ
น้องเขาคือต้องตบมือให้กับน้องมิวกลัฟมากคือการแสดงของน้องมันส่งจริงๆมันส่งถึงเราว่า
ใช่คือ สุด
เฮ้ยน้องเขาเล่นระดับนี้เลยอ่ะไม่มีเขินเลยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าคือพวกพี่พูดแล้วน้องก็ต่างคนต่างมองไปทางอื่นกันนะลองแบบหันไปมองหน้ากันแล้วก็มองเฉยๆก็ได้อะพี่ขอแค่นี้ก่อนอะลองหันไปมองหน้ากันสิ เถอะไปอีกนิดได้ไหม
อันนั้น ไม่ได้สั่งแล้วนะจะเข้าไปทำไมเดี๋ยวพี่ไม่ได้สั่งอะไรแล้วหนูจะเข้าไปหากันทำไมจะลูก
คุณดึงดูดอ่ะ
อ๋อดึงดูดอ๋อเป็นแม่เหล็กดึงดู
ใช่
ดดึงดูด
ไม่แล้วเบื้องหลังเวลาเขาอยู่ด้วยกันเลยแบบนี้ก็น่าร
น่าร
ัก
ั
เนาะพวกเราก็อยู่ในกองก็เห็นอยู่
ก แต่แน่นอนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
แก้มแดง
part ที่เรียกได้ว่าทำงานหนักกันทั้งคู่
<laughs> ครับผม
ใช่
เพราะบทมันเข้มข้นมากๆแล้วก็ถ่ายกันนาน เป็นยังไงบ้างพอได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
โหต้องบอกว่า <laughs>
เอา อย่าใช้คำว่ากลับมาร่วมงาน
เราก็ร่วมงาน
เจอ
ครับ
กันเกือบทุกวันอยู่
กันทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ป่ะ
แล้ว
เจอกันจนไปอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
แต่ว่ากลับมาสวมบทTharnType อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะ
ครับ
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็คิดถึงตัวละครนี้เหมือนกันหลังจากที่เราห่างหายจากซีซั่น1ไปประมาณเกือบปี
แฟน
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
ทั่วโลกรอ
ใช่
ใช่
เราก็ตั้งใจที่แบบ อยากจะทำ character ในซีซั่น2ออกมาให้ดีที่สุดด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีความเปลี่ยนไปในบางอย่างของทั้งสองตัวละครเลยจะมีการพัฒนาตามอายุของเขาก็คือเวลาเหมือนทั้งTharnTypeอยู่ด้วยกันนานๆปุ๊บมันจะมีการที่แบบเหมือนเวลาเราสนิทกับใครมากๆแล้วเราจะจำ
ครับ
character เขามา สองตัวละครจะมีความที่แบบ
คล้ายกัน
คล้ายกันมากขึ้นแบบธารก็จะไปทางไทยมากขึ้นไทย
ใช่
ครับ
ก็จะมาทางธารมากขึ้น
เป็นเรื่องปกติความรักไงเราคบกับใครเราก็จะกลืนเขาไปซึ่งกันและ
ใช่
เหมือนพี่คงกับพี่จี๊ดป่ะครับ
กันอยู่นิดนึง ใช่พี่ก็กลืนกัน
นี่ก็จะท้องตามพี่ในเรื่องเลย
ใช่
จะบ้าเหรอ
โอ้ยอย่าไปบอกดิ
เอางี้ดีกว่าน้องเล่ามาแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคิดถึงมากๆตั้งแต่ซีซั่น1แล้วตอนนี้กลับมาแล้วนะคะกับ TharnType The Series ซีซั่น2 Seven Years of Love ฝากกันหน่อยคืนนี้ออกอากาศตอนแรกแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ขอฝาก TharnType The Series Season 2ครับผม Seven Years of Love นะครับผม on air ทางช่องวัน31วันนี้เป็นวันแรกนะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีครับผม
ใช่ครับแล้วก็สามารถไปรับชมย้อนหลังต่อได้นะครับเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับผม เราพูดช่องทางได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะก็เดี๋ยวสามารถ
อ่ะพูดเลย
นั่น
ติดตาม
ได้ได้
แหละ
ดูได้
ได้ได้
ครับก็ทาง LINE TV ครับผมเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ
ครับ
เอ็นดูอ่ะ
รายการพี่
เอ้าก็พี่บอกพูดได้
เป็นรายการสดครับครับ
มันตัดไม่ได้
เอาก็พี่บอกพูดได้
มันตัดไม่ได้
ไม่
พูดได้พูด
เอา
ก็พูดได้ก็
ได้
เอาโอเคโอเค
พูดได้ไง นะฮะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเชื่อว่านี่คือซีรีส์ที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยแล้วเขากลับมาแล้วคืนนี้ออกอากาศตอนแรกอยากให้ดูกันแบบสดๆแล้วก็ขอให้ติดเทรนด์ Twitter ในทุก
ครับ
week ด้วยแล้วกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ใช่
มากเลยครับ
มากครับ
วันนี้
ผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับทั้งสองท่านครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลากันไปพร้อมๆกันนะคะกับน้องๆพี่จี๊ดทานไทยแล้วก็พี่คงค่ะวันรับแขกรออยู่ตรงนั้นยืนยิ้มใหญ่เลยค่ะแม่บุ๋มไปพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
บ
ผม